พริกเผาค่ะ พริกเผาใส่ไปในนมสดเลย พริกเผากับนมสดค่ะ เตรียมเครื่องทำต้มยำไก่ปลาค่ะ ข่าตะไคร้รากผักชีมะขามเปียก พริกสด แล้วแต่ความชอบนะคะเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ มะเขือเทศ ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งค่ะ ใบมะกรูด ไข่ปลา ใส่เห็ดฟางค่ะ พริกเผากับนมสดค่ะ ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ปลาลงไปเลยค่ะน้ำเดือดแล้ว ฟางค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นมกับพริกเผา เผาอ่ะ เดี๋ยว รสดีค่ะ เกลือ ผงชูรสโอ้ น้ำปลานิดนึง มะเขือเทศใส่ไปเลยค่ะ ใส่เป็นลูกเลยนะคะชอบแบบนี้ค่ะแม่ครูชอบแบบนี้ ชอบเป็นลูกเลยไม่ต้องผ่าเดี๋ยวมันจะเละ ไม่อร่อย เดือดกลักๆเลยค่ะ ไข่ปลานะคะนี่ไข่ปลาไหนจะไม่ไม่ใช่ปลิงใช่ไหม โอ้หนักด้วยจังว้าเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้าย ผักชีใบมะกรูด ต้นหอม ผักชีฝรั่งใส่ไปเลยค่ะ ว้าว